นี่ ฮัลโหล สวัสดีครับ กับ Daniel ครับ ในเกม Cookie Run ช่วงนี้ช่วงฮาโลวีนเนาะ นี่ เพลงมาเลยลูก ปิดเพลงแป๊บ รับบทแป๊บ <coughs> ดูดิ มีตัวใหม่ๆ น่ารักขึ้นเลย ตัวนี้ยังไม่ได้ซื้อเลย เดี๋ยวค่อยมาซื้อ <coughs> จะบอกว่าคุกกี้ทำไมโคตรแบ๊วอะ หนูแบ๊วมาก อย่าเล่นนะ นะ เย่ เอ้ย จะไอมาเลยนะ ไอ เอ้ย เจ็บ คะแนนสุดๆ ของฉัน ฉันได้ 18 ล้าน ไม่ใช่สิ อันนี้มัน 20 ล้านนะคะ ว้าย ว้าย นี่ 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 ไอ้กระต่ายบ้า นี่ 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 ปลาไม่ เว้ย ตกน้ำเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ใครของลูก ไม่ใช่ละ ไอ เอ้ย ค่ะ ไอ เอ้ย ฟักทอง ฟักทอง ไว้ที่กล้อง เออ ข้าบินขึ้นมาได้ เออ ข้าถีบ เออ กบ ดาวฟึกฟิงกระดิ่งแมว กระดิ่งแมว น้ำ สวัสดีไอ้นก สวัสดีครับ วันนี้สบายดีไหมเจ้านก สวัสดีครับ สบายดีไหม สวัสดีครับ ข้าบอกว่าสบายดีไหม ไม่ครับ ทำไมอ่ะ ผมต้องมาอยู่กับคนบ้าครับ วันวาเลนไทน์เขาให้ขนมกัน โดยเฉพาะช็อกโกแลต ตืดตืดตืด ตืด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  เออ เล็ก ละลิว โอ้ไม่ เอาเงินมาให้เยอะ จังโจรสลัด เดี๋ยวข้าจะไปสลัดนะครับ แล้วเราจะไปกินสลัดกัน ไม่ออก ไม่ ไอไม่อยากออก ไอต้องเข้าใหม่ จะมาลุอะไรตรงนี้ จะมาลุอะไรตรงนี้ ดูซอมบี้ เออ ข้าจะคลานออกมาให้ได้ หาคุกกี้สายไหมไม่เจอ ไหนวะ ไม่เจอ <laughs> แกหาข้าไม่เจอ เราจะไปกินสลัดกัน สลัด สลัด แง่ ฉันจะเก็บอินดี้ให้ได้มากที่สุด อู้ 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 เฮ้ย โปเกมอน โปเกมอนกินสลัดตายห่า เออ เอาของมาให้ฉันดีๆ ข้าต้องการเงิน ข้าอยากเป็นเศรษฐี 1 บาท เออ ไม่ใช่สิ 100 ล้าน ข้าอยากเป็นเศรษฐี 100 ล้าน ข้าต้องทำยังไง ข้อ 1 กินอาหารให้ฟุ่มเฟือย กินแล้วก็เป็นเศรษฐี อ๋อ เศรษฐี ข้าจะใช้เงินให้หมดซะ อย่างเช่น กินสเต็ก ไม่ใช่แหละ เออ อาย เจ็บ เจ็บ โอ้ เอา ไม่ทันเลย ฉันรู้สึกเสียใจมาก ไอ้เป็ด เอ้ย เอ้ย คุกกี้รัด กูตกมากี่รอบ นับให้กูที 10 ล้าน พัน หมื่น แสน ล้าน 59,000,099 หมื่น เออ แสน เออ โอ้ ไม่ตายเหรอ เย้ ไอไม่ตาย เออ ไอตายแล้ว นิดเดียว อีหนอน ไอจะซื้อให้ได้ กี่บาท มันอยู่กี่บาท อยู่กี่บาทลูก ฮือ เป็ดนะไอมี5เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอไปเล่นด่านแป๊บหนึ่งไอกลับมาอีกอู้ไอมาอยู่กับด่านจน ไม่ใช่เราจะมาอยู่สัตว์โจรนะสัตว์โจรโจรมันกินสัตว์แล้วมันก็เลยช็อก กลายเป็นโจรค่ะ ยกมือขึ้นนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วส่งเงินมาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจซะ ยกมือขึ้นนี่คือโจร หยุดนะตำรวจจะต้องโดนไม่ใช่ละ อิวอิวเอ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 ว กระโดดซิมบามาสักเพ่นยา กินข้าวเหนียวไม่ใส่หมูปิ้ง แล้วก็กินส้มตำไม่จ่ายตังค์เย้ส้มตำไม่จ่ายตังค์เย้ ดื้อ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  ดื้ออ่ะเจ็บ เจ็บเอ้ยเจ็บ ไม่ทันนั่งนะโอ้แต่ท่าน ได้มาแล้วแล้วก็ได้ของไม่ดีมา ไอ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  ไอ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  ตายละ เย่ พอแน่นอนการจ่ายตังค์ แล้วไอก็จะเหลือตังค์ double double น้อยมาก จะซื้อคุกกี้คุกกี้อะไรวะ คุกกี้น้ำตาลหิมะ ซื้อเจ้านะ one two one two three four five six seven eight nine ten ไอผีกองกอย ผมเป็นผีกองกอย ไม่ลดเยอะเท่าไหร่ เอาอันนี้มาทำไมวะ เรามีเพนมัน ตัวนี้มันเป็นตัวน้ำแข็งเราก็ต้องเล่นด่านน้ำแข็งสิ คุณจะเหลือ กุญแจตู้เหลือดอกเดียวไม่เป็นไรหรอก ไอเป็นผีกองกอย กองกอยยามกองกอย หน้าตาแม่งโคตรน่าเกลียด เดี๋ยวว่าหนูดิ กองกอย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  กองกอยก็ กองกอยจีบ แต่กูตาย ไปกองกอย กองกอยตายหนึ่ง วันนี้ผีกองกอยจะไปเล่น สวนสยาม ไม่หลุดนะ No ไอไม่อยากหลุด หลุด ทำไมมันหลุดบ่อยจัง ขอพักเวลาเข้าไป กลับมาแล้ว ไปเลยล่ะ แงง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  ไม่สามารถทำผ่านอะไรได้เลย ขอบคุณเพนเอ้ย แล้วก็มันรู้ใช่ไหมเราต้องชนแล้วมันก็เลยเสกอันนั้นให้ ก็ทำได้ดีอยู่เหมือนกัน ตอนนี้ได้ง่ายๆ ขี่น้ำแข็งมาไม่หามีอะไรเลย มันดูตื่นเต้นตรงไหนวะ โอ้ บังคับง่ายกว่าคุกกี้สายไหมเยอะแยะ นี่มันดับเบิลน้ำตาลเกล็ดหิมะนี่ เอาพร้อมกันดิ เอาพร้อมกันดิ มันไม่ยุติธรรม มันไม่เอาพร้อม เย่ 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 เล่นน้ำตาลหิมะ เย่ เออ อี นอนลง นอน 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 อะโย โย โย อะโย โย โย ผมเป็นสายย่อ ไม่ใช่ เอาฟักทองมา ข้าจะไปพัมกิน พัมกินเดอ แอปเปิลเพน พายแอปเปิลเพน เอื้อ ตัวตก โอ้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เราเคยรู้จักกันหรือเปล่า หน้าตาไม่คุ้น เธอตายหรือยัง ตอนตายน่าเกลียดมาก บอกแค่นี้ ดูดิ อ้วนมากเลยอะ ได้ 500 มา ขอบคุณมาก งั้นสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะ เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย